สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเนาะกับหนังสือสุขง่ายๆแค่ปลายจมูก ธรรมชาติสอนธรรมเนาะพี่น้อง พี่น้อง สิ่งที่พระพุทธเจ้าเพิ่นยอมรับว่าเป็นความจริงนั้นมีอยู่สองอย่างเนาะ คือหนึ่ง สมมุติสัจจะ เป็นความจริงโดยสมมุติหรือสมมุติว่าจริง คือจั่งสัตว์ บุคคล โตตน เฮาเขา สามีภรรยา บุตรธิดา พร้อมทรัพย์สมบัติของเฮาเป็นต้นนั่นละ สอง ปรมัตถสัจจะ คือความจริงโดยปรมัตถ์เป็นความจริงแท้ แม้สิมีชื่อเอิ้นหรือบ่ก็ตาม ก็เป็นความจริงอยู่จั่งซั้นนั่นละ ซึ่งมีอยู่สี่ประการนำกันเนาะ ก จิต ใจวิญญาณธาตุรู้ผู้รู้ ข เจตสิก สิ่งที่ปรุงแต่งจิตให้ดีชั่วชอบชัง ทั้งจิตและเจตสิกนี่คือนามธรรมเด้อ ค รูปกาย คุณสมบัติของกายเป็นรูปธรรม ง นิพพาน ภาวะที่พ้นจากรูปธรรมและนามธรรมแล้วนั่นละ พี่น้อง การศึกษาสิ่งที่อยู่นอกกายใจนั้น ชื่อว่ากำลังศึกษาสมมุติสัจจะ ก็คือ วิชาการทางโลก ประเพณี วัฒนธรรม กฎหมาย ศีลข้อวัตรปฏิบัติ บาลี นักธรรม พระอภิธรรม ซึ่งเป็นสื่อของธรรมะเท่านั้น แต่ในขณะที่กำลังเรียนรู้กายใจ หรือว่ารูปนามอยู่นี่ ชื่อว่ากำลังศึกษาปรมัตถสัจจะเด้อ ปรมัตถสัจจะนั้นผู้รู้มักบ่เห็น คือผู้รู้ปริยัติวิชาการ มักบ่เคยสัมผัสกับสภาวะปรมัตถ์ ก็คือญาณ สมาธิ ปีติ ปัสสัทธิ เป็นต้นนะ ผู้เห็นมักบ่ฮู้ คือบางคนบ่ได้ศึกษาปริยัติ แต่ลงมือเจริญสติ เรียนรู้รูปนามอยู่เนืองๆ จึงได้สัมผัสสภาวะธรรมของจริง ซึ่งสัมผัสได้ด้วยใจเท่านั้น ยกตัวอย่างก็คือ ในขณะที่จิตมีความสำรวมระวัง ระลึกรู้อยู่นั้น คือศีลในมรรคแปดก็ได้แก่ สัมมาวาจาเนาะ คือกล่าววาจาถูกต้อง สัมมากัมมันตะ เฮ็ดหน้าที่ที่ถูกต้อง สัมมาอาชีวะ ประกอบอาชีพสุจริต บ่เบียดเบียนคดโกงผู้ใด ในขณะที่จิตตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งในขณะหนึ่งๆ นั้น นั่นคือสมาธิ เขาเอิ้นขณิกสมาธิ จิตตั้งมั่นชั่วคราว ในองค์มรรคแปดก็ได้แก่ สัมมาวายามะ เพียรถูกต้อง สัมมาสติ ระลึกรู้กาย เวทนา จิต ธรรมอย่างถูกต้องนั่นละ สัมมาสมาธิ จิตตั้งมั่นอย่างถูกต้องเนาะ เมื่อระลึกอยู่ดูๆ เห็นความเกิดดับของอารมณ์ต่างๆ ที่เข้ามากระทบแล้วก็ดับไป ตามกฎเกณฑ์ของไตรลักษณ์ คือเห็นความเกิดดับของรูปนาม เรียกว่าเห็นด้วยปัญญา เพิ่นเอิ้นภาวนามยปัญญาเด้อ ในองค์มรรคแปดนั่นละ ก็ได้แก่สัมมาทิฏฐิ มีความเห็นหรือมุมมองที่ถูกต้อง สัมมาสังกัปปะ มีความคิดที่ถูกต้อง หรือในขณะที่กำลังรู้อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งอยู่นั้น นั่นคือกำลังเฮ็ดหน้าที่รู้ทุกข์ การยึดมั่นถือมั่นในกายใจว่าเป็นเฮานั่นแหละ คือสุดยอดของทุกข์แล้ว หน้าที่ที่ควรเฮ็ดในทุกข์ก็คือการละปริญญาจิต บ่แม่นการละทุกข์เด้อ พี่น้อง ในขณะที่กำลังรู้ทุกข์อยู่นั่นเอง ตัณหาเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ที่เอิ้นว่าสมุทัย เกิดบ่ได้ เอิ้นว่ากำลังเฮ็ดหน้าที่คือการละปหานจิต เหตุแห่งทุกข์ไปในโตกับสรรพสัตว์ ในขณะที่กำลังรู้ทุกข์อยู่นั้น กิเลสสงบระงับชั่วขณะ เอิ้นได้ว่ากำลังเฮ็ดหน้าที่ประจักษ์แจ้งสัจกิจกิริยากิจในนิโรธอยู่ ในขณะรู้ทุกข์อยู่นั่นเอง มรรคแปดกำลังเฮ็ดหน้าที่ประหารกิเลสอยู่ ชื่อว่ากำลังเฮ็ดหน้าที่ก็คือการเฮ็ดให้เจริญภาวนากิจในมรรคแปดอยู่นั่นละ หรือในขณะที่รู้อาการของลมหายใจ ความเคลื่อนไหวของอิริยาบถ อาการของพองยุบ หรืออาการกินข้าว เดิน อาบน้ำ กวาดถูบ้านอยู่นั่น ขณะนั้นชื่อว่ากำลังรู้กาย คือการเจริญกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน มีอาการทางกายเป็นที่ตั้งแห่งการระลึกรู้เด้อ ในขณะที่รู้ลมหายใจอยู่นั้น มีเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์หรือว่าเฉยๆเกิดขึ้นที่กาย ก็คือจั่งยุงกัด ปวดขาปวดท้อง มึนศีรษะ กายบ่เป็นต้น ก็เปลี่ยนรู้จากกายไปรู้เวทนานั่นแทนเด้อ ชื่อว่ากำลังเจริญเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน มีเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆเป็นต้น ที่ตั้งแห่งการระลึกรู้หั้นละ ในขณะที่รู้ลมหายใจอยู่นั้น ใจเกิดอาการอยากได้ โกรธ ฟุ้งซ่าน สงบ อิ่มเอิบ เบาสบาย ก็ย้ายรู้ไปที่ใจเด้อ ชื่อว่ากำลังเจริญจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน มีพฤติกรรมของใจเป็นที่ตั้งแห่งการระลึกรู้ ส่วนธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนั้น มีอารมณ์ทั้งรูปและนาม ฉะนั้นในขณะที่รู้กายเวทนาจิต จนเห็นความเกิดดับ ก็ได้ชื่อว่ากำลังเจริญธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานอยู่คือกัน มีสภาวะธรรมเป็นที่ตั้งแห่งการระลึกรู้อยู่แล้ว ในขณะที่รู้ลมหายใจอยู่นั้น หากเพ่งหรือประคองไปที่ลมหายใจโดยตรง จิตสงบตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจนั้น ขณะนั้นลมหายใจเป็นอารมณ์ของสมถกรรมฐานเด้อ พี่น้อง หากรู้อาการของลมหายใจที่กระทบกับปลายจมูก แล้วมีปัญญาเห็นความเกิดดับของอาการกระทบของลมหายใจ ขณะนั้นลมหายใจชื่อว่าเป็นอารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐานเด้อ สิเห็นได้ว่าแค่รู้ในขณะหนึ่งๆนั้น ชื่อว่าผู้ปฏิบัติได้เจริญไตรสิกขามรรคแปด อริยสัจสี่ สติปัฏฐานสี่ สมถกรรมฐาน หรือว่าวิปัสสนากรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่แล้วนั่นล่ะ พี่น้อง สมมุติบัญญัติสิเอิ้นว่าอิหยังก็ตาม แต่ความเป็นจริงใจคือผู้รู้ กำลังรู้อารมณ์ที่เป็นปรมัตถ์ อารมณ์จริงแท้ คือรูปนามหรือว่ากายใจอยู่นั่นเอง และรูปนามอันเป็นธรรมชาตินี้ก็เริ่มสอนธรรมให้ผู้เจริญสติได้เห็นความเป็นจริงของชีวิตว่าเป็นเพียงมายา ดุจดังเงาจันทร์ในน้ำ ที่หลอกให้ผู้ที่บ่เคยเจริญสติหลงแบกหลงยึดว่าเป็นตัวเฮาของเฮา กันมาบ่ฮู้กี่ภพกี่ชาติแล้วเด้อ พี่น้อง หากอ่านบทนี้แล้วยังบ่เข้าใจก็บ่แม่นเรื่องแปลกหยังดอก เพราะความเข้าใจที่แท้สิเกิดขึ้นได้ บ่แม่นว่าเพราะเฮาอ่านหนังสือหรือฟังมาดอก แต่เฮาต้องลงมือปฏิบัติเองเท่านั้นนั่นล่ะ ขอกราบขอบพระคุณและอนุโมทนาบุญกับทุกๆ ท่านที่รับฟังจนจบคลิปเนาะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะพี่น้อง